โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะวันนี้พามาจัดเกม Wild Bandito นะผมในหน้าค่ายของ betflixVip นะครับ มาครับวันนี้ทุน 10K เท่านั้นครับ bet ดอกละ 400 ครับสำหรับเกม Wild Bandito หรือว่าเกมเจ้าโหลกนะโอ้เรามาถึงเข้า free game ครับโอ้โหผมยังพูดไม่เสร็จครับเข้า free game ไปแล้วนะ รู้สึกจะเสียไป 800 เท่านั้นฮะ free game แรกมาแล้วฮะ โอลุยครับวันนี้ท่าทางจะเปิดตัวสวยครับเปิดตัวดีมากครับ600ฮะ ไหลลงมา640 1,200ไม่มีอะไรนะฮะ รอสุ่มเท่านั้นฮะมาครับ360มี Y 2ตัวแบบนี้2,560ครับตัวคูณขยับไปเรื่อยนะ ฟีเจอร์ค่อนข้างดีนะเกมนี้นะ ตัวคูณขยับด้วยแล้วแถมได้ต้อง12รอบนะทุกคนนะ เอาเรื่องกระเบื้องแตกอยู่นะถ้าติดรัวๆก็บวกยับได้เหมือนกันนะ คูณ6ครับตอนนี้ สุ่มไปเรื่อยครับตรงกลางเราก็น่าลุ้นนะ โอ้โหเหลือ4รอบ120มีวายถึงไหมโหไม่ถึงวะ ค่อยว่ากันนะค่อยเป็นค่อยไปครับเพิ่งเริ่มเท่านั้นครับเหมือนเราได้เงินฟรีมาฮะเพิ่งเริ่มอย่างนี้ผมแนะนำว่าจบ free game ก็ไปต่อได้นะ พูดถึงอะหมายถึงปกติผมจะบอกว่าจบ free game ให้เลิกใช่ไหมแต่นี้ มันเพิ่งเริ่มครับเกมมันเพิ่งเริ่มอาจจะเป็นดวงของเราก็ได้ครับวายคูณ9ไป 7,900ครับอุ้ยคูณ10เข้าไปครับ 12,400อุ้ยคูณ11ครับ 1,100คูณ12มาไม่มาครับเป็นก้อนโตไปครับโก สวยงามครับผม โอ้โห 37,000นะทุกคนนะวันนี้พกมา10,000เดียวนะ ไม่มีเศษไม่มี แถมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมหมื่นท้วนนะฮะทุกคนฮะ โอ้โห เงินรางวัล super mega ไปครับ 21,900นะทุกคน โอ้โหเดือดจริงครับใครสนใจอยากจะเล่น Wild Bandito ก็ใต้คลิปเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเรียบร้อยครับ12รอบนะ12รอบซัดมา 27,880ครับเล่นไป800นั้นเข้า free game นะ เดี๋ยวเราขอไปต่อดีกว่านะครับผม ว่าผมอยากไปต่อนะครับ เฮ้ยแม่งบั๊กเปล่าวะ เฮ้ย2รอบติดอย่างนี้เลยเหรอเกินไปปะเนี่ย ถามจริง เอาไม่รู้ละมาลุ้นกันก่อนครับเอาแล้วลุ้นอีกเอาได้รอบเพิ่มอีกปะเนี่ย เฮ้ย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 มาก็ดีมาก็ดีครับไม่ด่าละมาก็ดีโอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอ้โหถ้าได้รอบเพิ่มนี่แม่งเป็นพีคจัดๆอ่ะคือแบบเบ็ดไม่กี่ทีแม่งเข้าเอาเข้าเอาครับมีวายรอบนี้ใหญ่ด้วยครับคูณ3 8,600แล้วไปต่อครับโอ้โหสงสัยต้องทะลุแสนมั้งเนี่ยคลิปเนี้ย มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์บอกเลยว่ามีสิทธิ์นะครับ เหลือ10รอบเนี่ยเยอะอยู่นะครับผมตัวคูณอยู่ที่คูณ4ครับตอนนี้ ว่าวไปไม่มีอะไรฮะว่าวไป2เอาไอ้สัตว์ โอ้โหว่าว3ไม่แค่400ครับแล้วมีวายมาแบบนี้คูณ5เข้าไป 7,000ครับแล้วคูณ6เข้าไปอีก 5,760อุ้ยคูณ7อีก 16,800คูณ8อีก 10,560คูณ9อีกครับ 1,800ครับผมแล้วคูณ10เข้าไปอีก 2,400แล้วโอ้โห โอ้ my god มากๆนะทุกคนนะ ได้ไปเท่าไหร่ไม่รู้ละเดือดจริงนะฮะบอกเลยว่าเดือดจริง นะครับผม โอ้โหเดือดสัตว์ เดือดสัตว์รัสเซียเลยครับคลิปนี้นะ Wild Bandito นะตอนนี้ก็เล่น กันอยู่ในหน้าค่ายดูใต้คลิปแล้วกันนะครับไม่อยากจะบอกนะเดี๋ยวจะโดน YouTube แบนเอานะครับผม 44,720 เย็ดเข้เลย5รอบมาเหอะ5รอบต้องถึงแสนแล้วไหมล่ะ ไม่รู้โอ้โหแม่งดูดรัวๆเลยวะถ้าดูดเร็วๆอย่างนี้ทรงไม่ดีนะทรงไม่ดีนะบอกเลยว่าแม่งไม่จ่ายอีกแล้วมั้งเนี่ย อ้าวแล้วโอ้โหเข้าอีกรอบก็พีคจัดนะ ยากครับบอกเลยว่ายาก ไม่มาแล้วโอ้โหเลยเหี้ยเกือบมาอยู่นะ คูณจะไปครับ2,600คูณ12ไป240ได้92,000โอเคครับโอเคครับ รอบท้ายนะเอาให้ถึงแสนไหม520มีวายมาโอ้ยไม่ติดว่ะ ได้ไป 93K นะทุกคนนะมันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าพอใจมากๆแล้วนะครับผม เราก็ หยุดครับถอนเลยครับไม่ต้องไม่ผิดกฎครับอย่างนี้ต้องถอนจริงๆนะครับผมโอเคครับเอาเยอะไหลต่อ610หมั่นเคี้ยวจริงๆเลยแต่ว่านะครับผมต้องทำตามที่บอกไปนะครับผมก็คือต้องเลิกเลยนะครับผม ไม่ถึงแสนไม่เป็นไรนะโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ